ไกด์ปั้น Nahida แบบอัปเดตนะครับ Nahida ก็เป็นตัวไม้ที่ในตอนนี้ยังน่าเล่น น่าปั้นสบายๆเลย ด้วยเรื่องของทีมที่เอามาเล่นกับเรามา โดยเฉพาะทีมบูม ทีมไฮเปอร์บูม ทีมบูมจันทราเลยครับ เอามาเล่นกับเรามานี่แบบเขียวทั้งจอ มาดูส่วนของอาวุธกัน อาวุธดีสุดก็หนีไม่พ้นคือประจำตัว Nahida เลยครับ ก็จะมีเรื่องของ buff ทีม ถ้าในทีมมีธาตุเดียวกับคนใส่ก็คือ Nahida แหละ ก็จะ buff ชำนาญธาตุ32 หน่วยจาก passive นะครับ หรือถ้าไม่มีก็ใส่เป็นประจำตัวเรามาเลยครับ แต่ใส่เอาแค่ชำนาญธาตุ 60 หน่วยจาก passive นะครับ แต่ยังไม่สุดเท่าไหร่ หรือใส่เป็นอาวุธซิลารี่ อาวุธของมิสกิก็ได้นะครับ เอาแค่ชำนาญธาตุอย่างเดียว ส่วน 4 ดาวดีสุดจะเป็นสมุด Sacrificial เลยครับ หรือจะเป็นอาวุธ craft เป็นแมปป้าเมได้เหมือนกันนะครับ หรือ 3 ดาวเป็น Magic Guide ได้เช่นเดียวกันเลย ส่วน Artifact นะครับ แนะนำเป็น 4 Deepwood Memory เลยครับ เซตคู่บุญของ Nahida แทบจะเป็นเซตประจำตัวไปแล้ว อันนี้แนะนำเป็นเซตเดียวเลยครับ ส่วนออฟหลักนะครับ นาฬิกาเป็นชำนาญธาตุ ถ้วยชำนาญธาตุ หัวชำนาญธาตุ ส่วนออฟรองเป็นชำนาญธาตุฟื้นพลังงาน การอัพพรสวรรค์ อัพเป็นสกิล E ก่อนแล้วก็ถ้าไม่ตายตามได้เลย ตีปกติไม่ต้องอัพนะครับ Nahida ก็เป็นตัวที่มีใน ID จะสบายมาก ไม่ว่าเรื่องของการเก็บของได้ทุกชนิดด้วยกดสกิล E ค้าง แต่ยกเว้นแร่นะครับ และการแปะไม้ที่หนามากๆ ในตอนนี้จะมีเรื่องของลูน่าบูมหรือบูมจันทราเลย ก็กำลังมาเลย แต่ผมยังตอบไม่ได้นะครับว่าอนาคตทีมไม้มันจะหุ้นขึ้นเยอะไหม แต่ผมว่ามาแน่นอน ส่วนตัวผมว่าเปิดเถอะ เล่นได้แทบทุกทีมเลยที่เป็นปฏิกิริยาเกี่ยวกับไม้ อนาคตอาจจะมีใช่มะเฟืองนะ ทำเป็นเล่นมาจริงนี่คือแบบสุดๆเลยครับ